อ่ะกลับมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตัดไปเพราะว่าแบตเตอรี่หมดนะจ๊ะกลับมาแล้วจ้ะ งั้นเรามาดูต่อครับจากตรงจุดนี้ก็จะเห็นว่าการที่อาจารย์ให้คุณทำซ้ำทำซ้ำเนาะไอ้เรื่องนี้โอเคแล้วนะไอ้เรื่องคำว่ายาตรากับธุดงค์เนี่ยนะ นะ คือให้เข้าใจเลยว่าโอ้อะไร คือพระอาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่เอาพระวินัยนะ แต่เรารู้ว่า บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ตัวสำเร็จประโยชน์อันเป็นไปเพื่อเป็นกุศล และเป็นไปเพื่อความงอกงาม ภายในใจคนโดยเฉพาะพุทธปัญญา เข้าใจไหม มันน่าจะสำคัญกว่าไอ้ตัวหนังสือที่คุณเอา มากัดมาแทะ แล้วเอามาป้ายพ่นใส่คนไหม อะไรเงี้ยเข้าใจไหม มึงคาบน้ำหมึกมาแล้วมาพ่นใส่คนอย่างเงี้ย เนาะ ไม่เราไม่เอา ตอนเนี้ยถ้ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้คนในอเมริกันเนี่ยในอเมริกา ได้รู้จักพระในพุทธศาสนาคือตอนนี้แหละครับ อย่าลืมว่าพระที่ไปเผยแผ่พุทธศาสนานั้น เราก็ไปแค่จุดใดจุดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีแค่กลุ่มหนึ่งที่สนใจเท่านั้น ไม่ได้มีพระรูปไหนที่จะเข้าไปแล้วทำให้คนอเมริกันฮือฮากันได้ขนาดนี้นะ แล้วมันไม่ได้ฮือฮาแค่อเมริกาใช่ไหมเพราะตอนนี้ระบบ social network มันไปทั่วโลกแล้ว มันคือโอกาสนะครับ นี่คือโอกาส ที่คนจะรู้จัก คนห่มเหลืองโกนหัวโล้น นี่มีการแต่งกายแปลกๆ อาจารย์เคยไปบาหลี อเมริกาพวกคนต่างชาติพวกฝรั่งเขาก็มาเที่ยวกัน เขาเห็นในตอนแต่งชุดเนี่ยเขาบอกว้าว your design นี่สุดยอดเลยมาก ชอบชุดคุณมากเลยอ่ะ ชอบชุดคุณมากเลยชอบดีไซน์การแต่งชุดของคุณมากเลยอ่ะชอบดีไซน์นี้มากเลยอ่ะใครออกแบบเนี่ยใครดีไซน์มา คุณจะบอกว่าชานอนก็ไม่ได้นะ จะบอกว่ากุชชี่ก็ไม่คือ เลยบอกว่ามันเป็นชุดแต่งกายของพระ ในพุทธศาสนา นะ เราแต่งกายแบบนี้มา 2,600 ปี ชอบมากเลยดีไซน์นี้ แล้วก็มีคนชอบเฉยเลย ก็ดีฮะอย่างน้อยๆมันเห็นเราแต่งกายแบบนี้มันเกิดชอบขึ้นมาก็ยังดีอ่ะใช่ไหม มันบอกเนี่ยทรงผมก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่งชุดก็ไม่เหมือนชาวบ้านว่าอุ๊ยมันแปลกมากเลยมันแปลกตาแปลกใจของเขาแปลกตาแปลกใจ ชอบดีไซน์นี้เขาบอกแล้วก็ดีเนาะ เห็นไหมฮะตอนนี้มันก็เป็นโอกาส ที่พระเหล่านั้นได้แสดง ธรรมของพระพุทธเจ้าผ่านการเดิน อย่าง ไม่ย่อท้อ เข้าใจไหม แค่ถามฝรั่งว่ามึงจะเดินกับกูไหม จากเนี่ย ไปถึงวอชิงตันดีซีเนี่ย ทั้งหมดกี่กิโล
2,300
ฮะ
2,300
2,300 กิโล เพียงแค่นี้ มันก็ทำให้คนอึ้งได้แหละว่าฮะ เดินเนี่ยเดินเนี่ยนะ เดินเนี่ย 2,300 กิโลเนี่ยนะ เข้าใจอย่างนี้นะ ซึ่งทุกวันนี้คนนั้นไม่อยากเดินแล้วกูไปตลาดอยู่หน้าปากซอยกูขี่รถไปเลย จริงไม่จริง แต่คนเหล่านี้จะเดินถึง 2,300 กิโล ใจที่บ่งบอกถึง วิริยะอุตสาหะ ใช่ไหม ความมุ่งมั่น ในที่การที่จะทำกิจให้สำเร็จ ด้วยใจที่ตั้งปณิธาน อาจารย์ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ชนะใจคนเยอะแยะมากมายแล้ว มันคือการแสดงธรรมผ่าน การทำให้เห็น ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส ไม่ใช่แทะ หมึกหนังสือ เข้าใจยัง ไม่ใช่แทะหมึกหนังสือ
อาจารย์ตอนนี้มันมี snowstorm ที่แถวทาง East นะคะทางตั้งแต่วอชิงตันลงมาตั้งแต่นิวยอร์กลงมาโดนถล่มมากแล้วภาพพระเหล่านี้เนี่ย เดินทั้งที่ snow กำลังตกเนี่ย คนอเมริกันก็ถูกเพื่อนก็ส่งข่าวบอกว่าคนอเมริกันเขาไม่ให้ออกมาทางการเขาบอกว่ามันอันตรายแล้วมันจะลื่นมากโดยเฉพาะคนสูงอายุก็เลยไม่ค่อยมีใครเดินร่วมไปกับพระในช่วงตอนนี้ แล้วพระอาจารย์คิดว่าท่านเดินมาเนี่ยแล้วท่านเทศด้วยเนี่ยทุกคืนเนี่ย100ประมาณ100คืนแล้ว100วันแล้วเนี่ย ทำไมร่างกายมันยังทนได้ในสภาพแบบนี้ทั้งที่ องค์ที่แก่ที่สุดก็คืออายุ68ซึ่งโยมว่าโดยพวกเราเดินมา2-3 วันแล้วก็เหนื่อยแล้วไอ้นี่เป็นวันที่100แล้วอะไรทำให้เขา มันยังร่างกายมันไหวในลักษณะ
ปิติฮะ ย้ำเลยปิติมันเลี้ยงได้ ความมีปิติความสงบเย็นอยู่ข้างใน และใจที่มุ่งมั่น ที่จะทำกิจ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาพระเจ้าเตือนแล้วใช่หรือไม่บอกแล้วว่า ทำสี่อย่างนี้ยังไงก็สำเร็จนะฮะ มันเป็นอะไรที่ อาจารย์ดีใจนะ ที่ฮือฮากันขึ้นมาขนาดนี้ ใช่ปะ เราไปเดินในเมืองไทย คนก็อ๋อมาเหรอ เราเคยเห็นมาแต่เล็กแต่น้อยไง ใช่ไหมเราไปเดินในอินเดียเหรออ๋อบ้านกูก็นักบวชก็เยอะเหมือนกันอ๋อนี่อีกกลุ่มนึงเหรอเนี่ยเข้าใจความหมายไหม แต่อเมริกาปุ๊บเป็นไงฮะ ไม่รู้จักเลยครับ เราไปเดินในที่ที่เขาไม่รู้จักเหมือนอาจารย์ก็ย้ำว่ามันเหมือนกับสมัยครั้งพระพุทธเจ้าเดินกับพระอรหันต์อีก 1,003 รูปจากดินแม่น้ำคยาเข้าสู่กรุงราชคฤห์ที่สร้างกระแส สร้างความฮือฮา จนประกาศพระศาสนาและลงหลักปักฐานที่สวนเวฬุวันได้ ก็ไม่แน่หรอกถึงจุดหนึ่ง ไปถึงวอชิงตันดีซีอาจจะมีเศรษฐีอเมริกันยกป่าสักผืนแล้วบอกว่า เชิญเลยครับทำวัดเลยครับ เข้าใจไหม เหมือนกันตอนหลวงปู่ชาไปเดินที่อังกฤษไง เดินไปบิณฑบาต พระที่บอก ไม่ได้ข้าวครับ ไม่ได้เดินไปเอาข้าวเดินไปเอาคน หลวงปู่ชาพูดคำนี้นะ ไม่ได้เดินไปเอาข้าวไปเอาคน โอ้เดินไปวันแรก2 วัน 3 วันไม่มีใครใส่บาตรเลย คนฝรั่งก็ยืนมองมันอะไรวะ จนกระทั่งวันหนึ่งมีคนไทยไปเห็น เอ้ามีพระมาเดินบิณฑบาตด้วยโอ้ยคนไทยไปบอกข่าวต่อกันว่าเตรียมใส่บาตรกันทีเนี้ย ฝรั่งก็งงทำไรทำไร แต่ฝรั่งก็คนไทยก็ยื่นให้นี่ใส่ในบาตรนี่ดูนี่ดูนี่ดูทำตามอ้าวฝรั่งก็ทำตาม พอฝรั่งทำตามฝรั่งก็เอาด้วยทีเนี้ย ตั้งแต่นั้นมาหลวงปู่ชาเดินบิณฑบาตทุกวันของเต็มเลย เริ่มได้คนมาแล้ว กลายเป็นว่าหลังจากหลวงปู่ชากลับเมืองไทยอาจารย์สุเมโธอยู่ต่อเดินบิณฑบาตทุกวันคนใส่บาตรทุกวัน เข้าใจไหมทีเนี้ยเนี่ย แล้วปรากฏว่า พอหลวงปู่ชากลับมาแล้วอาจารย์สุเมโธท่านก็ทำต่อใช่ป่ะ แล้ววันหนึ่งฮะ อาจารย์สุเมโธก็เดินบิณฑบาตอยู่ ก็มีฝรั่งคนหนึ่งจ็อกกิ้งอยู่พอดี ก็เห็นอาการเดินบิณฑบาตของอาจารย์สุเมโธ ก็เกิดความประทับใจ ก็เดินตาม ไม่ถามไม่นั่นนะแต่เดินตามเดินจนมาถึงที่พักของอาจารย์สุเมโธ ค่อยถาม เมื่อกี้ทำอะไร บอกบิณฑบาต แล้วอธิบายเรื่องบิณฑบาต ว่าเป็นข้อวัดปฏิบัติ ที่พระในพุทธศาสนาต้องดำรงชีพด้วยการเดินบิณฑบาต ไม่ใช่การขอแต่เราเดินอย่างสงบ ใครอยากให้เราก็รับใครไม่ให้เราก็ไม่ว่าอะไร แล้วก็ท่านอธิบายให้ฟัง สนใจ แล้วพระอยู่ยังไง เป็นยังไง ท่านอาจารย์สุเมโธก็บอกว่า จริงๆอาตมาเรามาจากทางภาคอีสานของประเทศไทย วัดที่เราอยู่เป็นวัดป่า เป็นป่า แล้วก็มี เป็นที่เหมาะกับการปฏิบัติ ก็เล่าให้ฟัง ปฏิบัติยังไง อาจารย์สุเมโธก็สอนเรื่องการทำสมาธิให้ดู ฝรั่งคนนั้นโทรศัพท์กลับบ้านบอก ยังไม่กลับบ้านนะ ขออยู่กับพระ2 วัน 3 วัน เขาอยู่พระกับ3 วันเขาอยู่กับพระ3 วัน ก็อยู่กับอาจารย์สุเมโธไปบิณฑบาตถือของตาม กลับมานั่ง ฉันเสร็จก็เขาก็ทานต่อแล้วก็นั่งสมาธิสอนกันไป เนี่ยได้คนมาแล้ว ครบ3 วัน 4 วัน ฝรั่งคนนี้บอกว่า ท่านอาจารย์ว่างไหม ไปบ้านผมไหม ก็ชวนไป พอไปบ้านเสร็จก็บอกว่าเนี่ย เห็นท่านอาจารย์บอกว่าที่วัดที่ท่านอาจารย์อยู่มันเป็นป่าใช่ไหม นี่แหละ งั้นไปดูป่ากับผมไหม ก็พาไปดูป่า ที่เมืองชิดเฮิร์ต เป็นป่าผืนหนึ่ง ผมมีป่าผืนเนี่ยเขาบอกผมมีป่าผืนเนี่ย งั้นผมแบ่งส่วนหนึ่งให้แล้วมันก็มี มันมีบ้านตึกอะ บ้านเหมือนคฤหาสน์ หลังหนึ่ง อยู่ติดกับป่ามันเหมือนกับเป็นบ้านพักผ่อนตากอากาศของเขาอะเขาบอกท่านอาจารย์อยู่ได้ไหม ถ้าแบบนี้ได้ไหม เราเอาปฏิบัติไปที่นี่ได้ไหม นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างวัด หนอง สาขาหนองป่าพงแรกในอังกฤษ เรียกชื่อว่าวัดจิตวิเวก ที่เมืองชิดเฮิร์ต หลวงปู่ชาก็ต้องกลับไปที่อังกฤษเพื่อไปรับที่ดินผืนนี้สร้างวัดป่าสาขาหนองป่าพง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นก่อนจะมีวัดอมราวดี เข้าใจไหมเนี่ยคือวัดแรกในอังกฤษก็เริ่มจากการเดิน บิณฑบาตอย่างสงบ เนี่ย เข้าใจไหม เดินบิณฑบาตอย่างสงบของหลวงปู่ชา กับท่านหลวงพ่อสุเมโธ กับพระสายหนองป่าพง ที่ท่านบอกว่าท่านไป ไม่ได้บิณฑบาตเอาข้าวไปเอาคน แล้วก็ได้คนจริงๆได้ทั้งวัดได้ทั้งคนใช่หรือไม่ ได้คนมาแล้วก็เลยได้วัดพอได้วัดแล้วก็ลงหลักปักฐาน ตอนก็เลยกลายเป็นแหล่งเผยแผ่พุทธศาสนาสายการปฏิบัติ ของวัดหนองป่าพงวัดป่านานาชาติ ใช่ไหมพระหลวงพ่อสุเมโธเขาปักหลักลงที่นั่นจนกระทั่งเป็นเจ้าคณะต่างประเทศอ่ะเข้าใจไหม ก็เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชพระเยอะมากเลยตอนนั้น เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นอันงดงามนะอาจารย์ว่า นะ ถ้าว่าอาจารย์เกาะกระแสกูเกาะด้วย แต่ว่าไอ้พวกนั้นต้องเกาะเหมือนกันเกาะแบบด่า เพื่อหามุมตัวเองอ่ะเข้าใจไหม หามุมตัวเองหาแสงหิวแสงหิวแสง I want spotlight นะ want spotlight มากเลยพวกนี้ คือไอ้ดีๆไม่ว่าต้องเอาแนวตรงข้าม อย่างอาจารย์นี่เกาะเหมือนกันเกาะยกย่องสรรเสริญเลยครับเอาเลยครับ หลวงพี่หลวงน้าหลวงอาลุยเลยครับ ผมอยู่ชัยภูมิผมอยู่ประเทศไทยผมส่งใจเชียร์ ใช่ไม่ใช่ ส่งใจเชียร์เลยครับ ผมมอง มุมพระพุทธเจ้า เดินธรรมยาตราจากขยาเข้ากรุงราชคฤห์เลยครับ พวกท่านกำลังทำแบบนั้นอนุโมทนาบุญสาธุ มากเลย นะครับ กลับมาเรื่องของเราหน่อยทีนี้ จะเห็นได้ว่าการที่พระอาจารย์ให้พวกเราทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำกับบททดสอบเรื่องอนัตตาเนี่ย นั้นเพราะว่าอาจารย์ต้องการย้ำให้พวกเราเห็นความจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงบอกว่ากล้าบอกว่าถ้าพวกเราเนี่ยทำแบบเนี้ย 84,000 ครั้ง บางคนบอกไหวเหรออาจารย์ ไม่ตายก่อนเหรอ ทำไมอ่ะ วันละ30 นาที มันกี่วันอ่ะ 84,000 วันนะอาจารย์ กี่ปีวะ12 7 84ไม่ใช่ดิ ฮะ ตายเลยอาจารย์ตายเลยบอกโอ้ ถ้ากลัวตายก่อนก็ทำวันละ20 ครั้งสิ10 ชั่วโมงเอง หมดเวลากับการเมา ยังเมาได้ หมดเวลากับการทำอะไร วันละหลายๆชั่วโมงยังทำได้ให้เวลาตัวเองกับ10 ชั่วโมงต่อวัน ทำแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ถึงกับ 84,000 ครั้งหรอกเชื่อเหอะ จริง ความประจักษ์แจ้งที่มันเข้าใจรับรู้กับสภาวะที่ปรากฏอยู่ทุกขณะมันเห็นแล้วเห็นอีกเห็นแล้วเห็นอีก มันจะเห็นรอบด้านมากขึ้นเลยนะ มันจะเห็นภาวะ ที่เชิงซ้อน ในเรื่องราวเหล่านั้นอีก ที่สำคัญก็คือ ความที่มันได้สังเกตอย่างนี้อยู่ตลอด มันจะทำให้เราไม่หันเหใจเราออกไปจากเรื่องนี้ เข้าใจไหม ยิ่งมันทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันไม่ส่งใจออกไปเรื่องอื่นละ มันจะอยู่กับการสังเกตอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า และแน่นอนครับนั่นคือการบรรลุธรรมเกิดขึ้นแน่ๆ เพียงแต่เรา เอาจริงแค่ไหน บนเส้นทางเดินแห่งพุทธธรรม มีแค่สองอย่างเท่านั้น หนึ่ง ไม่เดิน สองเดินให้มันสุด จริง ถ้าไม่เดินก็ไม่ไปไหน แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามคุณตั้งใจเดินให้มันสุดทาง เมื่อนั้นผลแห่งคำสอนพระพุทธเจ้า จะประจักษ์แจ้งแก่เรา เข้าใจไหม เนี่ยอยากให้เราตั้งใจกันจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อคืนหลังจากหลวงพี่ตุ้ยอธิบายแล้วท่านให้พวกเราทำหนึ่งครั้ง เช้านี้หลวงพี่โจก็มาพาพวกเราทำต่ออีกชั่วโมงกว่า ผลเหมือนเดิมไหมล่ะ ใช่ไหม นั่นแปลว่าผลการทดลองมันเสถียรไหม เมื่อผลการทดลองเสถียรแปลว่ามันเป็นของจริง ใช่ไหมล่ะ มันจะทำกี่รอบทำกี่ครั้งมันก็เป็นของจริงวันยังค่ำ ผลมันก็ออกมาเหมือนเดิมวันยังค่ำเพราะมันเป็นของจริง และมันทนต่อการพิสูจน์คุณจะพิสูจน์กี่ร้อยครั้งกี่พันครั้ง ผลมันก็ออกมาเช่นเดิม ไม่ผิดเพี้ยน นะ นั้นก็ขอให้เราตั้งใจกันเนาะ ไป ได้เวลาแล้ว นิทานอีกแล้ว ชีวิต เดี๋ยวบ่ายเราจะเข้าบทที่9นะครับบทที่9